สวัสดีค่ะ มาพบกับมะเหมี่ยวกับช่องหนอนน้อยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์แล้วเนาะ สองสี่ <laughs> เออ ค่ะ ก็ไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้เอ่อ จะบอกว่าไงอ่ะ ก็คือช่วงสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็คือ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้มีเวลาแล้วนะคะ ก็ มะเหมี่ยวก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ อาจจะแบบยุ่งกับธุระแบบ นั่นแหละค่ะ ก็ เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้มะเหมี่ยวก็จะพาทุกคนมาทำเมนู เมนูก๋วยจั๊บค่ะ เมนูก๋วยจั๊บนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำก๋วยจั๊บทานด้วยกันนะคะวันนี้ ค่ะก็ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่า ทำก๋วยจั๊บ นะคะ <laughs> ก็มะเหมี่ยวก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรมากมายนะคะ ก็ทำเท่าที่ทำได้นะคะ ทำเท่าที่ทำเป็นนั่นแหละค่ะ ก็วันนี้เราจะใช้ใช้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เส้นก๋วยจั๊บค่ะ เราจะไม่แช่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าแช่น้ำแล้วเวลาเราไปต้มเนี่ย มันจะเละได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แช่น้ำค่ะ ค่ะก็ แน่นอนว่าทำก๋วยจั๊บเราก็ต้องมี น้ำซุปถูกไหมคะ ค่ะก็น้ำซุปของเราก็เราจะใช้กระดูกหมูนะคะ นี่ ใหญ่มาก <laughs> คือมะเหมี่ยวพยายามหั่นหั่นแล้วนะ แต่ว่ามันหั่นไม่ได้คือเอ่อตรงกระดูกของเขาเนี่ยมัน หนาหนาแล้วก็แข็งมากเลยค่ะ ส่วนเนื้อนะคะก็มีเนื้อด้วย ส่วนเนื้อเนี่ยมะอ่ามะเหมี่ยวก็จะใช้ด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเอากระดูกหมูเนี่ยไปต้มทำน้ำซุปก่อนนะคะ ก็ น่าจะใช้ใช้เวลาการต้มน้ำซุปก็จะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือเกือบชั่วโมงนั่นแหละค่ะ ดู ดูให้ ดูให้ดีว่าอ่ากระดูกหมูของเราเนี่ยสุกดีนะคะ เราจะต้มแบบ เอาแค่แบบ อืมนะคะ ถ้าใครอยากจะได้แบบพอดีพอดีก็ การต้มน้ำซุปกระดูกหมูเนี่ยมะเหมี่ยวว่า ควรต้มให้มันแบบเปื่อยนะคะ มันถึงจะแบบได้รสชาตินะเนาะ อืมค่ะก็เรามาดูส่วนผสมอันอื่นต่อเลยค่ะ ก็ต่อไปนะคะมีซุปก้อนค่ะ อันนี้ก็คือซุปก้อนนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล นี่นะคะ อ่ามะเหมี่ยวใช้เป็นน้ำตาลก้อนแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนได้นะคะ หรือจะใช้หัวหอมใหญ่แทนน้ำตาลก็ได้ค่ะ หัวหอมใหญ่เขาก็มีความหวานเช่นกันค่ะ ค่ะก็ มีซุปก้อน มีน้ำตาลก้อนนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มี รากผักชีค่ะ ค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ที่มะเหมี่ยวใส่ก็เพื่อที่ดับกลิ่นนะคะ ก็ควรใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วจะมีพริกไทยป่นค่ะ อันนี้มะเหมี่ยวจะเอาไว้ โรยตอนที่ ก๋วยจั๊บของเราเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือค่ะ เกลือเม็ดนะคะ เราจะใส่ในน้ำซุป อตอนที่ต้มน้ำซุปอ่ะนะคะ ค่ะ ก็ส่วน ตกแต่งหน้านะคะ ก็จะมี เราไม่มีหมูยอเราก็จะใช้แฮมแทนนะคะ อันนี้ก็คือเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นแฮมนะ อันนี้ก็เป็น กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ เราจะไว้ใส่ ตกแต่งหน้านะคะ แล้วก็มีหอมซอยค่ะ ก็เอาไว้ตกแต่งหน้าเช่นกันค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปทำน้ำซุปกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เริ่มแบบนี่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครง หรือกระดูกหมูลงไปนะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย อุ้ย พอมันอ่าเขาเปื่อยแล้วเขาก็จะค่อยนี่นะคะ อ่าตัวเนื้อหมูเนี่ยเราก็จะ ส่วนเนื้อของเขานะคะ ก็เอาลงไปต้มพร้อมกันนี่แหละค่ะ นะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เราทำ ในแบบของเรานะคะ ใครจะทำแบบสูตรของตัวเองก็ได้นะคะ อืม รากผักชีค่ะ เกลือเม็ดค่ะ โอ้ย <laughs> ขออภัยทุกท่านค่ะ ค่ะก็ นี้ก็จะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ค่ะก็ อ่าเราก็จะ ตุ๋น ซี่โครงหมูหรือกระดูกหมูแบบนี้ อ่าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูอีกทีตอนที่กระหมูกระดูกหมูของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ค่ะก็อันนี้ก็เป็น หมูสับนะคะ ที่เราจะ ต้นคลิปนี่เอ่อ จะเรียกว่าอะไรอะเอ่อตอนที่ ต้นคลิปนะคะ คือ จะบอกว่ามะเหมี่ยวลืมนะคะ ลืมหมูสับ ก็เลยจะเอามาทำให้ดูตอนนี้เลยนะกันนะคะ ค่ะก็ เราก็จะมา ปรุงรสชาตินิดนึงนะคะ เพื่อเอ่อเพื่อให้หมูสับของเราเนี่ยมีรสชาติ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในน้ำซุปของเรานะคะ อ่า นี่ก็พริกไทย โอ้พริกไทยป่น นี่ประมาณนี้พอนะคะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หรือถ้าใครจะใส่ผงปรุงรสด้วยก็ได้นะคะ อ่ารสหมู แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะ โอเค ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เราก็พยายามช้อนฟองเขาออกนะคะ หรือเป็นพวกเศษ อ่า เศษกระดูกหรือเศษเลือดของเขาอะนะคะ ค่ะ ก็เราก็ได้แยกน้ำซุปกับ ตัวกระดูกหมูเนี่ยออกมาใส่อีกหม้อนึงนะคะ ก็ในนี้ก็จะมี มีกระดูกหมูนะคะ แล้วก็มีชิ้นหมูที่เรา ต้มรวมกับในหม้อใหญ่อะนะคะ นี่เราก็แยกออกมาใส่หม้อต่างหากนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ซุปก้อนลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลก้อนค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนิดนึงค่ะ นี้เราก็จะมา อันนี้ก็เป็นหมูสับที่เราคลุกเอาไว้เมื่อตะกี้นะคะ นี้เราก็จะมาตักใส่ในน้ำซุปของเราเลยค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบแบบนี้จะเอาไปคั่วก่อนหรือว่าเอาไปลนก่อนก็ได้นะคะ ก็ ชิ้นก็พอดีนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ พิถิน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ พิถัน ไม่ใช่สิ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ คือไม่ต้องแบบพิถีพิถันก็ได้นะคะ คือแบบ ทำแบบง่ายๆ เราทำกินนะคะ เราไม่ได้ทำขาย เพราะฉะนั้นเราก็ ทำแบบไหนได้เลยนะคะ ตามใจคุณเลย นี่เขาก็จะ มีฟองๆขึ้นมานะคะ เราก็พยายามช้อนฟองเขาออกนะคะ นี่ เราก็จะใส่ให้หมดนี่เลยนะคะ แต่เรายังมีเครื่องเครื่องอันอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาตตัก ช้อนฟองเขาออก อุ้ยร้อน <laughs> ร้อน สะดุ้งเลย นี่เราก็ตักทิ้งไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราใส่เส้นกันเลยค่ะ ค่ะก็เราก็จะ ช้อนฟองเขาออกนะคะ น้ำซุปของเราจะได้ใสดีค่ะ ตอนนี้มะเหมี่ยวก็ได้ชิม น้ำซุปแล้วนะคะ ก็รสชาติโอเคค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบเข้มข้นก็ปรุงตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่ามะเหมี่ยว อยากให้ได้รสชาติแบบปานกลางนะคะ เพราะว่า เพื่อเพื่อที่ว่า เราจะได้แบบไปปรุง ตอนที่ทานนะคะ ถ้าใครอยากจะปรุงตอนที่ ทานเลยเนี่ยก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เส้นกันนะคะ นี่ ใส่ลงไป ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ดู ดูว่าดูให้เอ่อดูให้ดีนะคะว่าเส้นเนี่ยของเราสุกดีนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึง อ่า อืมมะเหมี่ยวลืมขั้นตอน อีกหนึ่งอย่างไปนะคะมะเหมี่ยวลืมล้าง อ่าตัวเส้นของเขานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ครัวนี้แบบอืม ถ้าน้ำเริ่มแห้งหรือว่าเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ อืม ค่ะก็ เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ค่ะก็ก๋วยจั๊บของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากค่ะ อันนี้เราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ โอ้ คือเส้นของเขาก็สุกแบบพอดีนะคะ ถ้าสุกมากกว่านี้เนี่ย มันจะเละอะนะคะ โอ้ตักได้ไหมเอ่ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหนูขอตัวช่วยนิดนึง นี่ เป็นตัวตักเส้นนะคะ โอ้โห เส้นแบบเหนียวนุ่มมาก ดูวิธี อ่า ดูยังไงให้เส้น อ่า สุกนะคะ ว่าเส้นเขาสุกหรือเปล่านะคะ ก็ ให้ดูว่า ถ้าเส้นเขาใสขึ้นนะคะ ถ้าเส้นใสขึ้นก็ แสดงว่าสุกนะคะ หรือถ้ายังไม่แน่ใจก็ ให้ ตักเส้นเนี่ยขึ้นมาชิมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันนิ่มแล้วก็แบบ นิ่มพอดีนะคะ นิ่มแบบ ไม่แข็งนะคะ ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยค่ะ อืม อันนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะ นี่เราก็จะมาตัก โอ้ น่าทานมาก น้ำของเขาก็จะเป็นข้นๆแบบนี้นะคะ นี่ ข้นมาก แล้วเราก็จะตักหมูใส่ไปด้วย นี่ นี่นะคะ โอ้ น่าทานมากค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะมา ปรุงกันนะคะ ปรุงให้ได้รสชาติตามที่ชอบค่ะ นี่เราก็จะใส่ แฮมนะคะ แฮม ชอบมากชอบน้อย ใส่ได้ตามใจเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวก็จะใส่แบบพอดีนะคะ แล้วก็ พริกป่นค่ะ ใส่แบบพอดีก่อนนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอมที่ซอยไว้นะคะ ชิ้นมันใหญ่ไปไหมอะ เอากลับคืน <laughs> มีแบบนี้ด้วย นี่ น่าทานมาก แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ใส่เพื่อให้ได้ความหอมค่ะ นี่ อืม แล้วก็ใครจะใช้มะนาวก็ใช้ได้นะคะ แต่มะเหมี่ยวจะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ความสะดวกค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ นี่ใส่ไปเลย โห น่าทานมาก เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อืม น่าทานมาก คือมะเหมี่ยวแนะนำให้ล้างเส้นก่อนนะคะ อันนี้มะเหมี่ยวไม่ได้ล้างเส้น ลืมค่ะ <laughs> ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาชิมเลย เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาตเอากล้องขึ้นนะคะ จะได้เห็นคนสวยด้วย สวยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สวยได้เท่านี้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ อืม หอมมาก นี่เราจะมาชิมเลย ร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ อืม คำแรกบอกเลยว่าอร่อยมาก ร้อนนะคะ เส้นก็แบบเหนียวนุ่มพอดีค่ะ อืม น้ำซุปก็โอเคค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาชิมหมูกันบ้าง อืม อืม หมูก็นุ่มดีค่ะ อืม อร่อยค่ะ เมนูนี้เป็นอันผ่านค่ะ ผ่านสำหรับเรานะ คนอื่นไม่รู้ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน นานแล้วนะคะเนี่ยไม่ได้ทาน อืม ร้อน อืม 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 ร้อนมาก ค่ะก็ <laughs> เอ่อ ไม่ได้เผ็ดนะ แต่ว่ามันร้อน ค่ะก็สำหรับวันนี้ก๋วยจั๊บของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผ่านค่ะ ก็อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้มะเหมี่ยวก็ต้องขอฝากทุกคน เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกเช่นเคยนะคะ ให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มะเหมี่ยวด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดใน คลิปต่อๆไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรนะคะ สำหรับวันนี้มะเหมี่ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย